สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าทุกคนมาเที่ยวและรถเสียที่วัดหลวงพ่อกวยนะคะ น้องออฟชัยนาทติดต่อได้เลยค่ะเพื่อนๆ
เป็นร้านซ่อมรถที่อยู่ใกล้วัดโฆสิตารามนะคะ ก็คือเพื่อนๆคนไหนที่แบบมาทำบุญนะ แล้วเกิดแบบขับมอไซค์มาเที่ยวต่างจังหวัดนี้ใช่ป่ะ แล้วเกิดแบบรถมีปัญหานะ ก็คือเรียกน้องออฟได้ เบอร์ติดต่ออะไรจ๊ะ
0613341277
น้องออฟช่างชัยนาทเนาะ มาสอบถามก่อน
ได้ได้
ได้ค่ะ ตอบได้หมด
ซันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆมั่นใจและสบายใจตอนมาเที่ยวที่ชัยนาทนะคะ ขอบคุณค่ะ